ชาวลัคนาธนู หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนเป็นยังไงบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ชาวลัคนาธนูนั้นเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสแน่นอนครับ คุณอาจจะต้องมีการไปขอพร ไปอวยพร ไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ช่วยเหลือคุณที่สนับสนุนคุณ หรือที่คุณเคารพศรัทธานะครับ จะเป็นสิริมงคลของชาวลัคนาธนูแน่ๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์จะบอกนั้นในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนของชาวลัคนาธนูนั้น ความกังวลใจ ความทุกข์ใจ มันไปตกอยู่ที่ชาวลัคนาธนูในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จ สิ่งที่คุณขนขวายอยากจะให้มันได้ตามเป้าไม่ว่าจะเป็นเนื้องาน การงานที่ยังติดขัดที่มีปัญหาทำให้เกิดความสับสนความกังวลใจ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการปิดยอดการขาย การเจรจาการต่อรองยังปิดลงไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะให้มันสำเร็จ รวมถึงคุณอาจจะต้องมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่อาศัย การโยกย้ายที่พัก หรือการโยกย้ายในเรื่องเกี่ยวกับงานก็เป็นไปได้นะครับ รวมทั้งยังมีอีกนะครับ ความกังวลใจนี้มันส่งผลไปถึงในเรื่องของสุขภาพคุณแม่ หรือในเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องต่อเติม ตกแต่งหรือซ่อมแซมสำนักงานหรือที่อยู่อาศัยได้ทั้งหมด เรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดมาเพราะคุณเกิดมาด้วยเรื่องที่เซอร์ไพรส์เรื่องที่ไม่ได้มีการวางแผนทำไมอาจารย์บอกลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากดวงดาวนั้นเข้าไปรวมกลุ่มอยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมด คุณอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเหลือเชื่อนะครับ ในดีมีเสียในเสียมีดี เรื่องที่มีปัญหาอาจจะทำให้คุณจบงานได้จากเพื่อนจากพี่น้องจากญาติของคุณ ในทางกลับกันนะครับ เพื่อนพี่น้องญาติของคุณอาจจะนำความลำบากใจมาให้คุณในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้นะครับ หลังจาก สิบห้าถึงสามสิบ สิ่งไม่ว่าในเรื่องงาน ไม่ว่าในเรื่องของการเจรจาจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้น จะเริ่มมีผลประโยชน์มากขึ้น แต่การเจรจานั้นอาจารย์บอกนะครับ จะต้องเป็นงานเก่า จะต้องเป็นการเจรจาเรื่องเก่าๆ หยิบยกขึ้นมาอาจจะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวลัคนาธนูในสิ่งที่อาจารย์จะบอกนะครับ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาธนูจะต้องระวังนะครับ คือหนึ่งในเรื่องของความขัดแย้งกับพี่น้องหรือเพื่อน ขัดแย้งเรื่องอะไร ขัดแย้งรวมไปถึงในเรื่องเกี่ยวกับเงิน ขัดแย้งไปเรื่องการทวงถามเรื่องเงินเก่าๆ อาจจะทำให้มีการขัดแย้ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงเทศกาลอย่างนี้นะครับ เรานิ่งได้ เราปล่อยผ่านได้ มันก็จะกลายเป็นความสุขแทนนะครับ ถึงคุณอาจจะอยากจะพูดจะแย่นะครับ แต่บางเรื่องถ้าเรานิ่งไว้เพื่อรักษาสัมพันธภาพมี connection จะดีกว่านะครับ ในช่วงของ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนของชาวลัคนาธนูนะครับเรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งถึงสามสิบ ชาวลัคนาธนูจะเจอเหตุอะไรกันบ้าง ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ เมษายนชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีเหตุจะต้องมีการใช้เงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับอาจจะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องงานในเรื่องเกี่ยวกับการรับปากเขาไว้การต่อรองที่เคยพูดไว้อาจจะต้องใช้เงิน ส่งผลการใช้เงินในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยย้ายที่อยู่อาศัย ได้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงอาจจะต้องเตรียมเงินในเรื่องของการพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพได้นะครับฉะนั้นวันที่สอง หนึ่งถึงสี่ เมษายนชาวลัคนาธนูมีเหตุอาจจะต้องใช้เงินจำนวนเยอะนิดนึงนะครับส่วนวันที่ ห้าถึงหก เมษายนชาวลัคนาธนูอาจจะมีโชคจากพี่น้องหรือเพื่อนได้มาแบบโชคช่วยหรืออาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะครับในทางเสียหายจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งอาจจะต้องมีเรื่องลุ้นระทึกกับเพื่อนพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางหรือไม่ว่าอาจจะต้องพาพี่น้องหรือญาตินะครับไปซ่อมแซมยานพาหนะได้ทั้งหมดในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่หกเมษายนมีทั้งดีมีทั้งเสียถ้าได้อาจจะได้แบบฟลุกๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเงินถ้าเสียอาจจะเสียเงินหรืออาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาให้ระมัดระวังนะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดเมษายนชาวลัคนาธนูอาจจะต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับ คุณแม่ในเรื่องเกี่ยวกับเกณฑ์อุบัติเหตุอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มันอาจจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นการเจรจาช่วงนี้ถ้าจะเจรจาในช่วง เจ็ดถึงแปด เมษายนในเรื่องงานหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามีโอกาสเสียหายมากกว่าดีนะครับเพราะว่าทั้งดาวเดินมนนะครับแล้วแผนงานที่วางไว้คุณเตรียมแผนงานไว้อย่างดีคุณไม่ได้คุยเลยคุณไม่ได้พูดเลยเพราะว่ามันมีอุปสรรคเข้ามานะครับอาจจะมีถึงขั้นที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ฉะนั้นในเรื่องงานช่วง เจ็ดถึงแปด เมษายนเนี่ย หลีกเลี่ยงได้ในการคุยได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับแต่คุยเล่นๆคุยสนุกๆได้นะครับ ในวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนชาวลัคนาธนูจะต้องมีเหตุที่ในเรื่องเกี่ยวกับบริวารหรือลูกน้องอาจจะมีพาไปพบ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปพบครูบาอาจารย์หรือพาไปมอบตัวหรือพาไปโรงเรียนไปประสานงานได้ทั้งหมดนะครับสิ่งหนึ่งนะครับลูกน้องบริวารอาจจะนำความเหนื่อยมาให้คุณลูกน้องบริวารอาจจะต้องพาคุณเดินทางไกลในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของเขาได้ทั้งหมดนะครับในวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามเมษายนคุณมีเหตุที่จะต้องเดินทางไกลนะครับไปพบตระกูลไปพบครอบครัวใหญ่หรือคุณอาจจะได้ข่าวในเรื่องของความสูญเสีย ในเรื่องเกี่ยวกับตระกูลหรือครอบครัวคุณได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากดาวที่ไปกระตุ้นในทางกลับกันคุณอาจจะต้องเดินทางไกลในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ซึ่งมันปกติอยู่แล้วนะครับสงกรานต์ใครก็ต้องเดินทางไกลอันนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ดาวมันเป็นการกระตุ้นจริงๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกลไกลๆนะครับคือเดินใช้ระยะเวลานานนั่นเองนะครับ ในส่วนวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนคุณจะได้พบปะคนใกล้ชิดอ้าวอย่างนี้อาจารย์พูดลักษณะนี้มันต้องตรงอยู่แล้วจริงครับเพราะว่าดาวมันไปกระตุ้นที่ช่องนั้นพอดีนะครับอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองด้วยซ้ำนะครับในเรื่องกับญาติใกล้ชิดหรืออาจจะเจอในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิดสิ่งที่อาจารย์จะให้ระมัดระวังคือเรื่องไม่เป็นเรื่องคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองนะครับฉะนั้นให้ระงับระงับอารมณ์ในช่วงนี้ให้ดี สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ จะเหมือนกับช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายนเลยไม่ว่าจะเป็นการเจรจาช่วงนี้ชะลอได้ชะลอเลยนะครับแต่ให้รักษาอารมณ์คู่ครองคนใกล้ชิดไว้จะดีกว่านะครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการในเรื่องเกี่ยวกับนำซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับจะต้องใช้เงินอีกแล้ว มีการซ่อมแซมหรือดูแลครอบครัวจะต้องใช้เงินอีกแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นการเดินทางกับครอบครัวจะต้องใช้เงินอีกแล้วนะครับจะเป็นดาวที่ใช้เงินเยอะในช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนชาวลัคนาธนูอาจจะต้อง ระวังในเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อนะครับอาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการตกลงในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ กับผู้หลักผู้ใหญ่ สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับฉะนั้นการระมัดระวังแล้วตกลงอย่างมีสติทำให้คุณได้เปรียบ แต่ถ้าคุณพลาดในเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้นะครับผู้ใหญ่อาจจะเอางานไม่ประจำผู้ใหญ่อาจจะเอางานที่มีปัญหามาให้คุณแต่ถ้าคุณมีสติแล้วคุณรับ คุณอาจจะทำงานนี้สำเร็จได้เหมือนกันนะครับในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับเน้นเลยนะครับเป็นงานที่เป็นลักษณะแก้ปัญหาหรืองานซ่อมทำของเสียให้เป็นของดีนะครับ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชาวลัคนาธนูเจอเต็มๆในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับงานที่คุณค้างไว้ก่อนสงกรานต์จะกลับมาให้คุณแก้ปัญหาคุณอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องงานอาจจะเป็นทั้งงานไม่ประจำหรืออาจจะเป็นทั้งงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบในการแก้ปัญหานะครับแต่เนื่องจากว่าครึ่งเดือนหลังแล้ว โอกาสที่จะได้งานดีมีโอกาสสูงแต่เน้นนะครับว่าเป็นงานเก่างานที่ ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับมาจะมีโอกาสได้กลับมานะครับในวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าชาวลัคนาธนูอาจจะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องมีการวางแผนร่วมกันหรือจะต้องเข้าประชุมกับผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีผู้ใหญ่โดนเรียกนะครับคุณโดนผู้ใหญ่เรียกแบบเร่งด่วนกระทันหันได้ทั้งหมดในวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าส่งผลถึงความสำเร็จของคุณนะครับฉะนั้นเนี่ยให้เตรียมตั้งสติไว้ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าถ้าผู้ใหญ่เรียกคุณเข้าไปเลยคุณอาจจะมีโอกาสได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีเหตุในการเดินทางไกลอีกรอบหนึ่ง นะครับหรืออาจจะต้องมีการแก้ปัญหาอีกรอบหนึ่ง นะครับกับอุปสรรคต่างๆวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ คุณจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองบ้างแล้วนะครับอาจจะเป็นการคิกออฟการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือการออกแนวคิดไอเดียใหม่ๆส่งผลดีต่อคุณแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนะครับคือในเรื่องสุขภาพหรือการใช้ยานพาหนะขนาดเล็กอาจจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุเล็กๆได้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ทั้งหมดคือโชคชะตาของชาวลัคนาธนูในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาธนูทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ